เหรียญเสมาหลวงพ่อเพชรหลังสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เนื้อทองคำ วัดจุฬามณี จังหวัดพิษณุโลก ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อเพชรเนื้อทองคำแท้ น้ำหนัก เจ็ดจุดสองเก้า กรัม ห่วงเชื่อมเดิมๆครบ เหรียญหลวงพ่อเพชรหลังสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เป็นพระดีพิธีใหญ่มากที่สุดของวัดจุฬามณี จังหวัดพิษณุโลก โดยประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีพระครูประกาศสมาธิคุณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ กรุงเทพมหานคร เป็นเจ้าพิธี และมีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณในยุคนั้น ร่วมพิธีพุทธาภิเษกมากมาย อาทิเช่น หลวงปู่นาควัดระฆัง หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม หลวงพ่อนอ วัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อเมือง วัดท่าแห หลวงพ่อปี้ วัดลานหอย หลวงพ่อเกต วัดศรีเมือง หลวงพ่อเตียง วัดเขารูปช้าง หลวงพ่อแขก วัดสุนทรประดิษฐ์ เป็นต้น เหรียญหลวงพ่อเพชร หลังสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี วัดจุฬามณี เนื้อทองคำแท้ สวยมาก หายาก เหรียญสร้างน้อย สร้างเท่าจำนวนผู้สั่งจองเท่านั้น บูชาเด่นด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นมหาอำนาจ มีวาสนาบารมี โชคลาภโภคทรัพย์ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ